มาติดตามมะม่วงสวนน้องต่อ แปลงนี้ก็ฉีดโฟทีไป3หรือ4รอบ สลับกับการให้ปุ๋ย แต่ที่เนี่ย ที่เชียงดาวแม่อ้อในเนี่ย ปีนี้ ฝนมันแรง เพราะที่เนี่ยเขาปลูกมะม่วง โดยไม่มีระบบน้ำ น้ำธรรมชาติรอฝนอย่างเดียว แต่สวนนี้ ทั้งปีนี้แล้งแต่ก็ยัง ติดลูก ถ้าตามสภาพแล้วนี่ถือว่าโอเค โซนนี้เป็นโซนจินหวงที่ลูกมันใหญ่มากเลย จินหวงเป็นมะม่วงที่ใหญ่ได้ละลูกกิโลกว่าๆ เนี่ย ออกมาเป็นรุ่นๆ ปลูกมะม่วงโดยไม่มีระบบน้ำรอน้ำธรรมชาติ โซนนี้เป็นโซนจินหวง ถือว่าด้วยอากาศแรงๆเนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่ ติดกันเนี่ย เดี๋ยวจะไปดูน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้นี้ ได้ห่อแล้ว สภาพอากาศที่แห้งแล้งนี่ก็ น้องต่อบอกว่าก็ถือว่าติดเยอะ แต่สังเกตว่าสวนนี้ก็ใช้ได้นะ เนี่ย เริ่มห่องวดแรกไปแล้ว เนี่ยก็พ่นโพทีไป 3-4 รอบไง ห่อเป็นรุ่น เดี๋ยวรุ่นต่อไปก็ มาห่ออีก แต่ก่อนหน้านี้ ก็โดนลูกเห็บ เนี่ย ลูกเห็บลงก็ทำให้มะม่วง เสียหายไม่น้อยเหมือนกัน มันจะช้ำๆ เนี่ยเวลาโดนลูกเห็บมันจะเป็นอย่างเงี้ย